เรียนท่านประธานที่เคารพผมพันทินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตวัฒนาคลองเตยนะครับก็ขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในปัญหาเหล่านี้ครับเรื่องแรกนะครับรถแท็กซี่นะครับรวมถึงรถขนส่งสาธารณะพวกป้ายดำอื่นๆก็มีนะครับจอดในที่ห้ามจอดตลอดแนว ถนนสุขุมวิทนะครับในเขตวัฒนาตั้งแต่ซอยนานาคือสุขุมวิทซอย3ไล่ไปจนถึงซอย15จนถึงเทอร์มินอล21นะครับขอให้สน.ลุมพินีเข้าไปกวดขันด้วยครับเรื่องถัดไปครับ ขอทานนะครับต่างด้าวนำเด็กละเมิดสิทธิเด็กนะครับจำนวนเยอะมากเลยนะครับอยากให้ตม.กับพม.เข้าไปกวดขันนะครับเพราะเป็นการละเมิดสิทธิเด็กชัดเจนนะครับเป็นต่างด้าวทั้งหมดเลยทำกันเป็นขบวนการนะครับรวมถึงทางเท้าแล้วก็พื้นผิวจราจรด้วยนะครับมีการขายของผิดกฎหมายโดยต่างด้าวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกัญชาเป็นแผงลอยนะครับผมก็อภิปรายไปทีแล้วนะครับยังไม่แก้ไขนะครับเลวร้ายกว่านั้นนะครับมีคนผิวสีขายยาเสพติดอย่างเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับรบกวนนะครับเข้าไปตรวจสอบดูแลด้วยนะครับเรื่องถัดไปครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้องรอให้ล้มมาก่อนนะครับมีพายุพัดผ่านเวลาขอตัดดีๆไม่มานะครับต้องรอให้ต้นไม้ล้มมาสุดท้ายก็ต้องเข้าไปตัดอยู่ดีแล้วต้องเสียค่าชดเชยให้สาธารณภัยเข้าไปชดเชยด้วยนะครับป้องกันไว้ดีกว่านะครับชุมชนคลองเป้งเอกมัย19แล้วก็บ้านริมคลองนะครับแถวซอยแจ่มจันทร์เอกมัย21นะครับ ปัญหาต้นเส้นอาจณรงค์ก็อภิปรายไปแล้วคราวที่แล้วนะครับเรื่องไฟส่องสว่างนะครับก็มีการแก้ไขเป็นบางจุดนะครับแต่ก็ยังมีอีกนะครับที่พื้นผิวจราจรป้ายสัญญาณต่างๆนะครับยังไม่ครบถ้วนนะครับก็ขอไปทางสำนักจราจรขนส่งกทมนะครับรวมถึงโยธาเขตคลองเตยด้วยนะครับ รวมถึงปัญหาเรื่องรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์บริเวณหน้าแฟลต1ถึง10นะครับ ชุมชนแฟลต1ถึง10คลองเตยก็รั่วมากนะครับไปสอบถามมาแล้วครับปรากฏเป็นชั่วคราวจะชั่วคราวมาเป็น10ปีแล้วครับก็ขอเรียกร้องให้สำนักจราจรขนส่งนะครับไปทำแบบถาวรนะครับตรงนี้คนอยู่กันหลายพันคนนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการดูแลสาธารณูปโภคภายในพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับปัจจุบันก็เสื่อมโทรมมากนะครับก็ขอให้ทางท่าเรือกรุงเทพเข้าไปซ่อมแซมพื้นผิวจราจรในพื้นที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างบริเวณจุดตัดทางด่วนกับถนนอาจณรงค์นะครับถนนทางรถไฟสายเก่าและเส้นสุขุมวิท50นะครับก็ขอให้ทางเขตแล้วการไฟฟ้าแล้วก็ขออนุญาตทางการทางเข้าไปซ่อมบำรุงไฟด้วยครับขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายวิทยวัฒน์ติชาวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขต15ครับวันนี้ครับท่านประธานผมมีเรื่องอยากปรึกษาหารือท่านประธาน4หัวข้อด้วยกันเรื่องแรกครับปัญหาผักตบชวาขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ กำจัดผักตบชวาให้เรียบร้อยดังต่อไปนี้ครับ1คลองจระเข้บัว2คลองลำบึงกลุ่ม3คลองคอตันภาพที่ท่านเห็นด้านขวามือครับคือซากผักตบชวาที่เจ้าหน้าที่แจ้งผมกลับมาว่าไม่รู้จะนำไปทิ้งที่ไหนเพราะฉะนั้นผมขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยอำนวยความสะดวกหาสถานที่ในการกำจัดผักตบชวาด้วยครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เน่าเสียอีกครั้ง เรื่องที่2ครับท่านประธานคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในที่เอกชนที่ประชาชนใช้สอยร่วมกันสืบเนื่องจากที่ผมหารือไปเมื่อครั้งก่อนพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานครเขต15นั้นเป็นพื้นที่เอกชนถูกทิ้งร้างไม่ได้รับการปรับปรุงมาอย่างยาวนานส่งผลให้ปัญหาของประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการแก้ไขผมขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งช่วยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้ประชาชนได้ก่อนหรือไม่ช่วยออกนโยบาย ช่วยเหลือที่พี่น้องประชาชนในอนาคตด้วยครับเพื่อนๆสมาชิกจะได้ไม่ต้องนำเข้าวาระหารือบ่อยๆและนี่คือภาพตัวอย่างปัญหาของซอยรามอินทรา62 93 และนวมินทร์70ครับเรื่องที่3ครับท่านประธานคือเรื่องการเก็บค่าไฟย้อนหลังเป็นข่าวล่าสุดนะครับที่สวนสยามถูกเก็บค่าไฟย้อนหลังมากกว่า11ล้านบาทและมีชาวบ้านอีกหลายหลังคาเรือนได้ประสบปัญหานี้เช่นกันครับเขาฝากผมมาถามครับว่ารอบบิลค่าไฟครั้งหน้าต้องสำรองเงินเผื่อการเรียกเก็บย้อนหลังไว้ใช่หรือไม่ผมขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเคสนี้และหาวิธีการจัดการอย่างเป็นธรรมให้ลูกบ้านผมด้วยครับสุดท้ายครับท่านประธานคือการนำสายสื่อสารลงใต้ดินในระหว่างการรอดำเนินการตามสถานที่ต่างๆสามารถให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดระเบียบสายสื่อสารได้ก่อนหรือไม่เพื่อความปลอดภัยของประชาชนลดอุบัติเหตุและลดความเสี่ยงกรณีเพลิงไหม้สื่อสารครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านสกลสุนทรวานิชกิจครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสกลสุนทรวานิชกิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเขตเทศบาลนครรังสิตเทศบาลคลองหลวงอบต.สวนพริกไทยพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานทั้งหมด2เรื่องเรื่องที่1เนื่องจากมีประชาชนผู้ใช้บริการ มักพบเจอผู้ให้บริการแท็กซี่ในย่านรังสิตปฏิเสธการให้บริการเรียกเก็บค่าบริการแบบเหมาจ่าย จงใจไม่กดมิเตอร์โดยมักกระทำการกับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยรถบัสพอลงรถบัสแล้ว ก็ต้องใช้บริการอย่างไม่มีทางเลือกครับ เนื่องจากไม่ใช่ประชาชนในพื้นที่จึงมักถูกหลอกลวงเอารัดเอาเปรียบจึงขอฝากท่านประธานไปยัง ขนส่งจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาในการกวดขันบังคับใช้กฎหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการในราคาที่เป็นธรรมครับ เรื่องที่2ในจังหวัดปทุมธานีมีปัญหาสุนัขและแมวจรจัดปัญหาที่ได้รับ ร้องเรียนมักเป็นเรื่องของฝูงสุนัขสร้างความเดือดร้อนรำคาญส่งเสียงดังเห่าหอนตอนกลางคืนบางครั้งดุร้ายถึงขั้นทำร้าย ไล่กัดคนสัญจรไปมาและยังมีกรณีที่มีข้อขัดแย้งระหว่างผู้ใจบุญที่นำอาหารมาเลี้ยงสัตว์เหล่านี้แม้ไม่ได้เป็นเจ้าของเมื่อเกิดเหตุทำร้ายคนเข้า ก็หาผู้รับผิดชอบไม่ได้ จากเคสนี้เคยหารือกับทางเทศบาลมักพบอุปสรรคเช่นไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอขาดงบประมาณยังไม่มีพื้นที่สำหรับศูนย์พักพิงสัตว์จรจัดหรือเมื่อจะไปจับคนก็เอาหลบเข้าบ้านตัวเองพอเจ้าหน้าที่ไปก็ปล่อยออกมาเป็นต้นครับดังนั้นเราจึงควรต้องคุมประชากรหมาแมวจรจัดหรือมีผู้จัดการดูแลอย่างถูกต้องจึงขอฝากท่านประธานนะครับ ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ให้ผลักดันโครงการผ่าตัดทำหมันหมาแมว โดยกรมปศุสัตว์ร่วมกับเทศบาลรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอในการบริหารจัดการเช่นการมีหน่วยงานสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงประจำเทศบาลการมีสัตวแพทย์ให้คำปรึกษาบริการการจัดทำบัญชีหมาแมวจรจัดจุดไปจนถึงการมีศูนย์พักพิง ในพื้นที่จำเป็นเพื่อรองรับประชากรหมาแมวจรจัดครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพิชัยแจ้งจันยาวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต3จังหวัดสมุทรปราการพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมได้นำปัญหาในพื้นที่2เรื่องหลักๆมาปรึกษาหารือกับท่านประธานเพื่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาดังกล่าวครับ 1. ปัญหาแรกคือปัญหาน้ำท่วมถนนศรีนครินทร์ตั้งแต่แยกลาซานไปจนถึงสี่แยกศรีเทพา เมื่อมีฝนตกน้ำบริเวณดังกล่าวจะมีน้ำท่วมสูงหนักมากถึงขั้นผู้ที่สัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าว รถต้องมาดับกลางทางจากที่ผมได้ลงพื้นที่ดังกล่าวพบว่าน้ำจากบริเวณดังกล่าวจะระบายผ่าน2คลองก็คือคลองสำโรงและคลองบางนาผมฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการแก้ไขปัญหาให้น้ำระบายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ เรื่องที่2ปัญหาต่อมาฝากท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เกี่ยวกับการคืนพื้นที่ถนนศรีนครินทร์แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตั้งแต่แยกศรีเทพาจนถึงแยกศรีลาซานนี่ก็ผ่านมา1เดือนกว่า แล้วที่ผมได้พูดในสภาแห่งนี้จนถึงตอนนี้ผมยังไม่ทราบความคืบหน้าของการคืนพื้นผิวจราจรในพื้นที่ดังกล่าว ผมฝากท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆคือบริษัทอีเทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดและแขวงการทางให้เร่งปรับปรุง ซ่อมแซมพื้นที่ถนนและเร่งดำเนินการคืนพื้นผิวจราจรให้เร็วที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหารถติดในช่วงเวลาเร่งด่วนคืนความปกติให้กับการจราจรบนถนนศรีนครินทร์ เพื่อความสะดวกของผู้ใช้รถใช้ถนนศรีนครินทร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมองค์การชัยบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลขออนุญาตหารือท่านประธานดังต่อไปนี้ครับท่านประธานกระผมได้รับข้อร้องเรียนจากนายสมภารศักดิ์เวทินตัวแทนชาวบ้านหมู่10ตำบลน้ำโสมอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรกรณีถนนในพื้นที่หลายเส้นทางเป็นหลุมเป็นบ่อสัญจรลำบากครับท่านประธานได้รับข้อร้องเรียนจากนางหยดย้อยเหล่าแก้วตัวแทนชาวบ้านหมู่6ตำบลบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรกรณีถนนภายในพื้นที่และหมู่บ้านสัญจรลำบากผลผลิตทางการเกษตรก็ลำบากมากครับท่านประธานเพราะว่าหน้าฝนกำลังจะผ่านไปนะครับได้รับข้อร้องเรียนจากนางธนาภูลงามสมาชิกเทศบาลตำบลบุญทันเขต2อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูและชาวบ้าน ร้องเรียนมาว่าขอให้ยกเลิก ป่าสงวนแห่งชาติเก่ากอยนากลางนะครับและขอให้ยุติการจับกลุ่มนะครับเพราะว่าชาวบ้านว่าอ้างมาอยู่ก่อนที่ป่าสงวนจะประกาศนะครับท่านประธานแต่ประการประสานงานจากนายละนาดศรีสร้อย นายกเทศบาลตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารกรณีขอใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ นะครับดอนหัวคำเท่าเพื่อใช้เป็นที่ก่อสร้างสำนักงานเทศบาลแห่งใหม่นะครับจากกรมที่ดินไม่ทราบว่าตอนนี้ไปถึงไหนอย่างไรนะครับท่านประธานข้อเดือดร้อนทั้งหมดที่ผมได้เล่ามาฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดจัดสรรและ ดำเนินการเป็นการใหญ่ด้วยครับท่านประธานขออนุญาตส่งเอกสารประกอบการหารือด้วยครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรวาททองบุบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณและรัฐมนตรี ว่าการการอุดมศึกษา เรื่องที่หนึ่งขอให้สนับสนุนการยกเลิกคำสั่งคสช.เพื่อเป็นการคืนสภาวิชาชีพหรือที่เรียกว่าครุสภารวมทั้งคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิภาพสวัสดิการ ครูกรรมการองค์การค้าและคณะกรรมการข้าราชการครู ให้แก่ครูและผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆให้อยู่ในองค์ประกอบของสภาและคณะกรรมการเหล่านั้นด้วย เรื่องที่สองขอให้มีการปลดล็อกการย้ายครูกลับภูมิลำเนาโดยการยกเลิกการกำหนดเวลาปฏิบัติหน้าที่นั้นทั้งระบบและมีการเรียกบรรจุจากบัญชีเพื่อทดแทนอัตราเกษียณให้ครูผู้บริหารธุรการภารโรงให้มีครบทุกโรงเรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์อัตรากำลังที่กำหนดขึ้น เรื่องที่สามขอให้มี ระบบความก้าวหน้ามั่นคงในชีวิตการทำงานแก่พนักงานราชการลูกจ้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูหรือธุรการภารโรงที่ไม่ได้เป็นข้าราชการครับให้มีระบบการขึ้นเงินเดือนออกเงินเดือนให้ตรงเวลา ทำสัญญาเป็นปีได้ไหมบางคนได้เงินเดือน 9,000 บาทต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ บางคนได้ 15,000 ทำงานเดียวกันบางคนต้องปฏิบัติหน้าที่ 2-3 โรงเรียนซึ่งมีความเหลื่อมล้ำลักลั่นกันมาก เรื่องที่ 4 ขอให้ปรับระบบการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการครูที่เป็นระบบเปอร์เซ็นต์มีความเหลื่อมล้ำลักลั่น ครูที่บรรจุพร้อมกันหากไปอยู่ในโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ครูเงินเดือนมากก็จะได้ขึ้นเงินเดือนมากถ้าไปอยู่น้อยก็ได้น้อย เรื่องที่5ขอให้เยียวยาเงินเดือนข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษานะครับซึ่งได้แก่อาจารย์และบุคลากรที่มีเงินเดือนต่ำกว่าข้าราชการครูถึง 8% นับตั้งแต่ปี 2554 ครับขอบคุณครับทุกท่าน
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พรรคก้าวไกลผมนำเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือต่อสภาเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไข3เรื่องดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1ครับผมได้ลงพื้นที่ชุมชนอ่าวยนตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตประชาชนต้องการต่อไฟใช้กันเองนะครับจึงมีอัตราค่าไฟที่แพงนะครับและไม่มีไฟทางริมถนนกลางคืนอันตรายครับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองพิจารณาข้อเสนอของประชาชนที่ต้องการไฟฟ้าและไฟทางเพื่อให้ประชาชนได้ไฟแบบปกตินะครับนอกจากนี้ยังมีปัญหาไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำปัญหาไปพิจารณาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองด้วยครับเรื่องที่2ครับ ผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนหมู่10ตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตถึงการตั้งสถานีบรรจุแก๊สหุงต้มในพื้นที่ตั้งอยู่ใกล้บ้านเรือนของประชาชนในบริเวณนั้นมีชุมชนขนาดใหญ่ประชาชนอาศัยจำนวนมากผมได้พูดคุยกับประชาชนในที่อยู่ละแวกนั้นทราบว่าเคยมีหน่วยงานรัฐเข้าไปขอข้อมูลแต่จนขณะนี้ยังไม่ได้ตอบกลับ แต่อย่างใดจึงฝากหารือท่านประธานประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบการก่ออนุญาตก่อสร้างและใบอนุญาตประกอบการเพื่อให้ประชาชนได้คลายความสงสัยด้วยนะครับเรื่องที่3ครับเนื่องด้วยถนนสายกระทู้ป่าตองเป็นถนนเศรษฐกิจนะครับเป็นเส้นทางหลักนะเข้าเมืองป่าตองแต่มีความลาดชันและมีผู้คนสัญจรจำนวนมากทำให้น้ำมันหก จากรถบรรทุกเกิดการรั่วซึมลงสู่พื้นผิวถนนทำให้ประชาชนที่สัญจรใช้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ประสบความอันตรายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมีความเสี่ยงจากอุบัติเหตุสูงผมจึงขอฝากหารือท่านประธานไปยังกรมขนส่งจังหวัดภูเก็ตเพิ่มความเข้มงวดกวดขันตรวจสภาพรถบรรทุกทุกคันเพื่อลดอุบัติเหตุการสูญเสียด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมธัญธร ธนินวัฒนาธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางแคและภาษีเจริญจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้มีเรื่องขอหารือท่านประธานจำนวน7เรื่องนะครับดังนี้ครับเรื่องที่1ครับถนนเทิดไทยบริเวณวัดรางบัวถึงวัดอ่างแก้วเขตภาษีเจริญที่ผมได้ประสานงานพื้นผิวจราจรชำรุดปัจจุบันได้รับการปรับปรุงพื้นผิวถนนใหม่แล้วครับแต่ยังตีเส้นจราจรไม่เรียบร้อยขอให้เร่งดำเนินการนะครับเรื่องที่2ไฟฟ้าส่องสว่างดับบริเวณถนนกัลปพฤกษ์เชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษกตั้งแต่การหารือครั้งที่แล้วฝากกรมทางหลวงพิจารณาแก้ไขโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยครับเรื่องที่3การดูแลตัดแต่งกิ่งไม้ในกรุงเทพมหานครส่วนที่ขึ้นไปโดนสายไฟฟ้าและสายสื่อสารยังมีความไม่คล่องตัวระหว่างกรุงเทพมหานครการไฟฟ้า และเอกชนผู้รับจ้างตัดครับเสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับขอให้วางแนวทางการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนและมีมาตรการค่าโทษหรือปรับผู้รับจ้างที่เก็บงานไม่เรียบร้อยครับเรื่องที่ 4 อัตราค่าบริการต้นไม้ในที่เอกชนของกทมซึ่งเป็นอัตราที่รับตัดนะครับมีการปรับราคาขึ้นในทางปฏิบัติมีการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องค่อนข้างมากอาจเกิดช่องโหว่ในการดำเนินการที่ไม่โปร่งใสได้ขอให้กรุงเทพมหานครออกหนังสือแจ้งเกณฑ์ราคาที่ชัดเจนครับเรื่องที่5ครับปัญหาผู้มีภาวะทางจิตที่อันตรายต่อบุคคลรอบข้างยังมีพบเห็นในที่สาธารณะนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพม.และผู้เกี่ยวข้องจริงจังกับการบังคับใช้พรบสุขภาพจิตเมื่อ2วันนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ผู้ป่วยถือมีดวิ่งไล่ฟันต้นไม้ริมถนนเพชรเกษมบริเวณปากซอยเพชรเกษม 67/1 ครับประชาชนต้องวิ่งหนีนะครับทราบว่ายังไม่ได้เข้ารับการรักษานะครับเรื่องที่6ครับสถานการณ์การระบาดของไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่ายังคงน่าเป็นห่วงนะครับยาโอเซลทามิเวียก็ขาดแคลนนะครับวัคซีนไม่เพียงพอฉีดก็ไม่ทั่วถึงนะครับแม้แต่โรงพยาบาลของรัฐหลายแห่งในขณะนี้ก็ยังต้องคิดค่าบริการฉีดนะครับหลายแห่งถึงเราจะจ่ายเงินก็ไม่มีให้ฉีดแล้วครับขอให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการแก้ไขนะครับเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานฝุ่น PM 2.5 กลับมาในระดับที่มีอันตรายต่อสุขภาพอีกแล้วครับเมื่อเช้านี้อยู่ที่ 255 AQI นะครับฝุ่นหนามากครับผมเดินทางมาจากทางสะพานกรุงธนนะครับมองไม่เห็นรัฐสภาแล้วครับปัญหานี้เรื้อรังนะครับฝากรัฐบาลเร่งแก้ไขดำเนินการด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุรพันธ์ ไวยากรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีดังนี้ เรื่องแรกเป็นปัญหาของถนนในซอยสามัคคีตั้งแต่แยกติวานนท์จนถึงตลาดสมบูรณ์ทรัพย์นะครับระยะทางกว่า 2.7 กิโลเมตรมีรถสัญจรไปมาหลายพันคันต่อวันแต่ปัญหาก็คือว่าถนนเส้นนี้มีสภาพชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อฝนตกก็มีน้ำท่วมประชาชนร้องเรียนถึงปัญหาถนนเส้นนี้มากว่า10 ปีนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ผมฝากไปถึงเทศบาลนครนนทบุรีถึงแผนในการทำถนนเส้นนี้ใหม่นะครับประชาชนอยากให้ทำถนนเส้นนี้ใหม่ไม่ใช่ทำซ่อมแซมแบบชั่วคราว เรื่องที่2เป็นเรื่องของการจัดระเบียบบริเวณหน้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าอันนี้เป็นปัญหาอย่างมากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะรถฉุกเฉินที่จะต้องเข้าออกโรงพยาบาลตอนนี้ได้รับการ รถฉุกเฉิน ต่อนะครับ
เชิญต่อครับ
รถฉุกเฉินที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าทางผู้ป่วยแจ้งกับทางโรงพยาบาลซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะครับอยากให้ทางสถานีตำรวจภูธร รัตนาธิเบศรและ เทศบาลนครนนทบุรีจัดการปัญหาเรื่องของระเบียบร้านค้าและรถที่จอดบริเวณริมหน้าโรงพยาบาลด้วยนะครับเรื่องที่3เป็นเรื่องขยะที่มากับน้ำบริเวณเขื่อนชุมชนศาลเจ้าซอยนนทบุรี 9/1 ปัญหาของขยะที่เข้ามาในชุมชนเพราะชุมชนนี้ ไม่ได้สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอย่างถาวรนะครับโดยชุมชนนี้จะอยู่ระหว่างโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากับโรงสีข้าวซึ่งมีการป้องกันมีเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอย่างดีแต่ชุมชนนี้ระยะทางประมาณ 150-200 เมตรถูกเว้นระยะไว้ไม่ได้สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมทำให้ทั้งผักตบชวาและขยะลอยเข้ามาในชุมชนเป็นอย่างมาก ทางจังหวัดเองก็มีแผนที่จะสร้างเขื่อนแต่ยังไม่มีความคืบหน้าผมไปสอบถามก็ยังไม่มีความคืบหน้าจึงเรียนฝากท่านประธานผ่านไปยังผู้รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นโยธาธิการและผังเมืองกรมเจ้าท่าเทศบาลนครนนทบุรีถึงแผนในการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมให้กับประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันอรพันธ์ จันตาเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ เขต 6 คนอำเภอเชียงดาว เวียงแหง พร้าว ชัยปราการค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือท่านประธานนะคะ เรื่องที่1ค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ เรื่องที่1ก็คือเรื่องกล้องวงจรปิดค่ะ แยกบายพาส สไลด์ผิดอันค่ะ แยกบายพาสถนน107 ทางเข้าอำเภอเชียงดาวค่ะ แยกที่2แยกบายพาสถนน107ทางเข้าถ้ำเชียงดาวค่ะ แยกที่3ค่ะถนน107ทางปากทางเมืองงายค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วคือ3เส้นทางนี้ค่ะเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางนะคะไม่ว่าจะไปอำเภอเวียงแหงพร้าวชัยปราการฝางแม่อายรวมถึงเชื่อมไปถึง จังหวัดเชียงรายด้วยนะคะทั้ง3จุดนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเกิดการเสียชีวิตหลายครั้งนะคะแต่ไม่สามารถย้อนดูเหตุการณ์ได้เนื่องจากจุดนี้ค่ะทั้งหมดนะคะไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ หลายรายที่จะต้องเสียชีวิตฟรีนะคะพี่น้องประชาชนก็แจ้งไปหน่วยงานที่หน่วยงานนั้นก็ให้ไปหน่วยงานนี้หน่วยงานนี้ก็ให้ไปหน่วยงานนั้นวันนี้ดิฉันจึงอยากจะขอใช้พื้นที่สภาแห่งนี้ค่ะฝากเรียนท่านประธานฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้จัดสรรงบประมาณนะคะในการติดตั้งกล้องวงจรเปิดที่ไม่ปิดอะค่ะที่คือสามารถใช้งานได้อะค่ะจริงเพื่อลดปัญหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการสูญเสียของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะเรื่องที่2นะคะเรื่องถนนทางหลวงชนบท3047ทางไปโรงเรียนบ้านปังแดงค่ะเส้นทางนี้ทุรักทุเลมากค่ะท่านประธานนะคะดูหน้าร้อนนะคะก็คือฝุ่นตลบตะลวนนะคะหน้าฝนก็จะเละประมาณนี้ละค่ะ คือว่าพื้นที่การศึกษาห่างไกลแล้วนะคะจะต้องมาเจอชีวิตที่ย่ำแย่แบบนี้ มันยิ่งไปกันใหญ่ค่ะท่านประธานเบื้องต้นประสานหน่วยงานท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วแต่ เป็นโครงการที่เกินศักยภาพของท้องถิ่นนะคะวันนี้จึงจากจะเรียนท่านประธานฝากไปยังกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะช่วยสนับสนุนงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีปัญหาที่รูปแบบเดียวกันแบบนี้ค่ะเพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะเส้นทางจากดอยม่อนล้านอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เชื่อมไปยังอำเภอเวียงป่าเป้าเชื่อมอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายค่ะเป็นเส้นทางดินค่ะท่านประธานตามรูปภาพนี้เลยนะคะ ตามเส้นทางนี้เลยนะคะหลายครั้งค่ะท่านประธานพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะเดินทางไปโรงพยาบาลจะต้องมีการสูญเสียในระหว่างทางค่ะพอเดินทางไม่ไปไม่ถึงโรงพยาบาลค่ะท่านประธานวันนี้ดิฉันจึงอยากจะเรียนท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนเชื่อมระหว่างจังหวัดด้วยค่ะ ดังสุภาษิตโบราณล้านนาได้กล่าวไว้ว่า จิ้นมะเน่า หนอนตึงบะจีกัมบะมีเปิ้นตึงบะว่านะเจ้า ถ้าหากถนนหนทางหรือว่าโครงสร้างดีนะคะพี่น้องประชาชนก็คงไม่เดือดร้อนนะคะขอบคุณมากค่ะท่านประธาน
ครับต่อไปเป็นท่านวิสิทธิ์ปันศูนย์ปลูกครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับผมวิริสิทธิ์ปันสวนปลูกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนเขต1อำเภอเมืองอำเภอแม่ทาและอำเภอบ้านทีสังกัดพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมมีหนึ่งเรื่องที่มาปรึกษาหารือท่านประธานครับก็คือโครงการสูบน้ำเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่รับผิดชอบโดยกอรมนครับเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปี 2560 ครับในยุคที่คสช.กำลังเรืองอำนาจครับ งบประมาณทั้งสิ้นในการก่อสร้างนะครับ 35,041,000 บาทครับบนพื้นที่ตำบลทากาศอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ ชาวบ้านได้มาร้องเรียนกับผมครับว่าตั้งแต่โครงการนี้ก่อสร้างเสร็จจนถึงปัจจุบันครับ นะครับยังไม่เคยได้เป็นโครงการที่จะสูบน้ำจากแม่น้ำแม่ทานะครับเข้าไปอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านในพื้นที่กว่า8ไร่ครับตั้งแต่โครงการนี้ก่อสร้างเสร็จครับ อ่างเก็บน้ำดังกล่าวยังไม่เคยได้รับน้ำแม้แต่หยดเดียวครับจากโครงการดังกล่าวเลยครับ ทางเทศบาลเองก็ไม่สามารถเซ็นรับมอบโครงการได้นะครับเพราะว่าโครงการนี้ยังไม่สามารถบรรลุตามวัตถุประสงค์ได้ครับผมจึงเกิดคำถามว่าโครงการถึง35ล้านบาททำไมถึงไม่สามารถที่จะสูบน้ำเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรบ้านผมได้นะครับจึงเข้าไปดูในโครงการครับในโครงการก็จะพบกับป้าย มูลค่าของโครงการนะครับ 35,041,000 บาทครับและแผงโซลาร์เซลล์ครับที่ถูกทิ้งร้างถึง400แผงนะครับและเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวน2ตัวครับแต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมถึง ไม่สามารถที่จะสูบน้ำเข้าไปอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านได้ครับดังนั้นครับผมจึงอยากจะฝากไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นปปช.นะครับเข้าไปตรวจสอบความคุ้มค่าคุ้มทุนของโครงการนะครับหรือแม้กระทั่งแต่ทางกอรมนเองนะครับท่านทราบปัญหาดีครับว่าโครงการนี้เกิดอะไรขึ้นครับ แต่ก็อยากจะให้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านนะครับให้สามารถ ใช้น้ำได้ครับเพราะชาวบ้านได้มาแจ้งกับผมครับเขาต้องการน้ำเพื่อการเกษตรจากโครงการนี้ครับเพื่อช่วยปัญหาลดต้นทุนในการ ค่าใช้จ่ายในการเกษตรนะครับชาวบ้านไม่ต้องการนะครับอนุสาวรีย์ที่เกิดจากความสูญเปล่าของภาษีประชาชนนะครับโดยผ่านโครงการของกอรมนครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านอนุภาพลิขิตอำนวยครับอำนวยชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอนุภาพลิขิตอำนวยชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสงครามจากพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมมีความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามมาปรึกษาหารือกับท่านประธานจำนวน3เรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกคือเรื่องปัญหากระแสไฟฟ้าตกในพื้นที่ต่างๆทั่วจังหวัดสมุทรสงครามท่านประธานครับจังหวัดสมุทรสงครามอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียง60กว่ากิโลเมตรแต่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานกลับมีปัญหาในหลายพื้นที่จาก220โวลต์นะครับวัดแรงดันได้เพียง180ถึง190โวลต์บางพื้นที่วัดได้แค่120โวลต์ ซึ่งแม้แต่พัดลมนะครับยังไม่หมุนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับชำรุดเสียหายพื้นที่ที่มีปัญหานะครับคือซอยประปาและซอยเอกชัย10ตำบลแม่กลองหมู่6หมู่7ตำบลนางตะเคียนหมู่1หมู่5ตำบลยี่สารหมู่1ตำบลแควอ้อมหมู่3ตำบลแหลมใหญ่ ตำบลอัมพวาบริเวณหลังโรงเจซอยคลองเขิน14ตำบลคลองเขินหมู่1ตำบลบางยี่ลงหมู่4ตำบลบางกระบือหมู่12ตำบลสวนหลวงหมู่3หมู่6หมู่10ตำบลบางหันแตกบ้านเอื้ออาทรหมู่8ตำบลบางแก้วหมู่6ตำบลปลายพงพางและหมู่1ตำบลยายแพงนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมจึงขอฝากท่านประธานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้จัดการปัญหานี้ให้กับชาวสมุทรสงครามด้วยครับเรื่องที่2ปัญหาสุนัขและแมวจรจัด โดยผมได้รับแจ้งจากนายสุพลนาคสิงห์จิตอาสาช่วยเหลือสุนัขและแมวว่ามีสุนัขและแมวจรจัดที่นับวันจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองเช่นบริเวณหน้าโรงเรียนล้อมรักบริเวณใต้สะพานวัดพวงมาลัย และจุดอื่นๆอีกหลายที่ผมจึงขอฝากท่านประธานไปยังปศุสัตว์จังหวัดครับร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ประสานงานกับคุณสุพลนาคสิงห์ทำหมันสุนัขและแมวเหล่านี้เพื่อควบคุมจำนวนและฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าซึ่งจะเป็นการสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและไม่สร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนในอนาคตต่อไปครับเรื่องสุดท้ายครับโรงเรียนประถมในจังหวัดสมุทรสงครามขอจัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าแต่ไม่ได้รับการพิจารณามา2ปีแล้วทั้งปี65และ66ซึ่งระบบไฟฟ้าที่ชำรุดอาจเกิดอันตรายต่อนักเรียนอาคารเรียนวัสดุอุปกรณ์ของโรงเรียน ผมจึงขอให้ท่านประธานแจ้งไปยังกระทรวงศึกษาธิการให้จัดสรรงบประมาณดังกล่าวเพื่อให้ตรงกับนโยบายสถานศึกษาปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการด้วยครับขอบคุณครับ